ใครที่กำลังเป็นเชื้อรา วันนี้ผมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบรรเทาอาการคันจากเชื้อรา มาดูกันระหว่างคาเนสเทน โอ ดี และคาเนสเทนครีมมีความแตกต่างกันยังไง ครีมฆ่าเชื้อราทั้งสองชนิดนี้สามารถใช้ได้ในการรักษาโรคผิวหนังจากเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นกลากเกลื้อน โรคน้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกันตรงที่คาเนสเทนครีมมีตัวยาโคไตมาโซลอยู่ในท้องตลาดมานาน ที่เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปและสตรีตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ ใช้ทาบริเวณที่เป็นโรค โดยทาวันละ สองถึงสาม ครั้ง ส่วนคานิสเทน โอ ดี มีตัวยาไบโฟนาโซ ใช้ทาบางๆ เพียงวันละครั้ง มีฤทธิ์ต้านเชื้อราได้กว้าง ออกฤทธิ์นาน ทาวันละหนึ่งครั้ง สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันชั้นนำทั่วไป อย่าลืมนะครับ คันจากเชื้อราต้องคานิสเทน
เช็ดให้สะอาดเลยนะ วันหนึ่งอ่ะมาเช็ดสักสองสามรอบ อย่าให้มันมีรอยมือลูกค้า
ได้ครับ
มิทีนเจ๊บอกว่ากวาดพื้นเสร็จให้ดันฝุ่นด้วยฝุ่นมันเยอะ
ครับเจ๊
พื้นอ่ะถูวันละสี่ห้ารอบไปเลยนะ ถ้าพื้นไม่สะอาดลูกค้าก็จะไม่อยากเข้า
ครับเจ๊
กันแดดราชิทำไมเหลือหลอดเดียว มิทีนเจ๊บอกว่าของในร้านต้องหมั่นเติมอย่าให้ขาด
ถูบ้านเสร็จผมจะไปไล่เติมอยู่ครับ
รีบเลยกันแดดราชิเนี่ยเหลือหลอดเดียว ช่วงนี้อากาศร้อนขายดี ตายแล้ว เจ๊บอกว่าของทุกชิ้นห้ามมีฝุ่น
ครับครับ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด ชั้นทุกชั้นของทุกชิ้น มิทีนเมื่อวานเธอลืมล้างจานหรือเปล่า
ผมลืมครับ ผมล้างห้องน้ำแล้ว ผมก็กลับเลยครับ
วันนี้ห้ามลืมนะ
ฮัลโหลว่าไงอีเมีย
แอบอู้งานมาคุยกับใคร
อีเมียว่าสบายบ่เป็นหยังไรบ่จ้างสามร้อยให้เพื่อนพาไปหาหมอเด้อผมมีเงินอยู่สองร้อยเดี๋ยวผมส่งให้เด้อไม่อยู่ตรงแม่หยุดแล้วผมมีเงินใส่ เฮ็ดงานต่อเหรอครับเฮ็ดงานมาปีหนึงแล้ว ยังบ่ได้เมียบ้านไปหาเมียเลยเพิ่นบ่มีวันหยุดให้เลยอยู่คนเดียวดูแลเจ้าของให้ดีๆเด้อผมคิดฮอดเมียเด้อครับ เจ๊ครับ เลิกงานผมกลับก่อนนะครับ
วิธีเดี๋ยว อ่ะ เจ๊ให้
เจ๊ สี่พันค่าอะไรครับ
เจ๊ให้ กลับบ้านพาแม่ไปหาหมอนะ
เจ๊ผมหยุดงานแล้วครับ
ใช่จ้ะ พาแม่ไปหาหมอแล้วก็อยู่กับแม่สักสองสามวันก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาทำงานก็ได้
ขอบคุณมากครับเจ๊
พี่มิทีนหน้าหนูได้หรือยังเนี่ย ขาวผ่องพอหรือยังสวยพอหรือยังเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
มา เดี๋ยวเขาทาแป้งให้จะได้สดชื่น
วันนี้อากาศร้อนมากเลยจะทำสวนได้ไหมเนี่ย
อ่ะ ถือไว้ เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะทำกับข้าวที่ตัวเองชอบไปให้ โอเคไหม
ทั้งหอมทั้งเย็น นี่แป้งหอมเย็นของน้องลำไยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้า แป้งหอมเย็นทเวลพลัสสีชมพูของน้องลำไยเย็นสุดๆ แถมหอมสดชื่นด้วยนะ
อุ้ยเย็นคักๆหอมจริงๆที่รักของอ้าย ดูแลขนาดนี้รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาปากหวานเลย ไปได้แล้ว
ไปมิทินลุกไปทำสวน
โอ้ยกำลังนอนสบายเลย โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นสักหน่อย
ร้อนเหนียวตัวไม่ไหวแล้ว ไม่ทำหรอกหงุดหงิดไป
โอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ย ฉันต้องมาส่งกับข้าวอะไรเวลานี้เนี่ย แป้งออกหมดแล้วเนี่ย
ที่รักมากินข้าว
หิวพอดีเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มีอะไรกินบ้าง
เอาน้ำไหม เหนื่อยไหม ร้อนไหม มาเดี๋ยวเขารินน้ำให้
อุ๊ยแป้งหลุดหรือยังเนี่ยอุ๊ยตายแล้ว
เมียวหิวน้ำเอาน้ำมากินสิ
ลืมเอาน้ำมามีแต่ข้าวเนี่ย
อะไรวะ มีแต่เครื่องสำอางเฮ้ย ทั้งร้อนทั้งเหนียวน้ำก็ไม่มีกิน
นี่เขาพกแป้งเย็นมาทาให้ด้วยนะ
อุ้ยเย็นสดชื่น
น้าเหมียวมีแป้งเย็นไหม
ไม่มี แป้งหอมเย็นเหรอ อืมทั้งหอมทั้งเย็นพี่หนูรู้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาแป้งหอมเย็นทเวลพัดมาทาให้พี่นะ
ดีเลย
หนูทาแป้งตัวนี้แล้วทั้งหอมทั้งเย็นสดชื่นมากอ่ะพี่ลองทาดู
โอ้เย็นสดชื่นมากเลยก่อนนอนเราทาแป้งเย็นกันนะจะได้หลับสบายนะทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะ
ได้เลยจ้ะพี่
แม่ค้าคะเคที่ดอเซรั่มกันแดดตัวนี้มีแบบซองไหมคะ
ไม่มีหรอกมีแต่แบบหลอดนี่แหละเอาไปใช้เถอะ
หนูยังไม่เคยใช้อยากได้แบบซองไปลองก่อนนะคะ
ทั้งกันแดดทั้งปรับผิวกระจ่างใสใช้ดีขนาดนี้จะมาลองแบบซองทำไม
หนูกลัวมันเหนียวอะค่ะ
ไม่เหนียวหรอกมันเป็นเซรั่มกันแดดเนื้อบางเบาจะมาเหนียวได้ยังไง
แม่ค้าครับ กันแดด เค เอ มีแบบซองไหม
นี่จะสุดหล่อเอากี่ซองจ๊ะ
เอาสองซองครับ
เอาซองเดียวไปใช้ก่อนมันหมดค่อยมาซื้อใหม่นานๆทีจะมีผู้ชายหล่อๆมาเข้าร้านจะได้มาซื้อบ่อยๆให้เจ๊กระชุ่มกระชวย
งั้นเอาซองหนึ่งครับ
ได้จ้ะสุดหล่อ
สามสกินแคร์ฟื้นฟูผิว สีฟ้ากู้หน้าโทรมฟื้นฟูผิวนอนดึกผิวอ่อนล้าให้ผิวสดใสเหมือนได้พักผ่อนเต็มที่ สีเหลืองกู้หน้าหมองฟื้นฟูผิวหมองคล้ำผิวไม่แดดให้ผิวกระจ่างใสมีออร่า และตัวสุดท้ายศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์เข้มข้นช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิวและยังฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง เครื่องหนีบผมก็มีตั้งหลายแบบเราจะเลือกเครื่องหนีบแบบไหนดีนะ หนึ่ง เลือกเครื่องหนีบที่หนีบออกมาแล้วผมตรงสวย สอง หนีบแล้วผมเงาไม่ทำให้ผมแห้งเสียแตกปลาย สาม หนีบแล้วผมตรงอยู่ทรงไม่กลับมาฟูระหว่างวัน สี่ ประหยัดเวลาในการหนีบไม่ต้องหนีบซ้ำหลายรอบผมก็ตรงสวยอยู่ทรง ห้า สินค้ามีมอกถูกต้องและมีการรับประกันจากบริษัทและเครื่องหนีบที่ตอบโจทย์ก็ตรงนี้เลยค่ะเครื่องหนีบซูเปอร์วีคุณภาพและอายุการใช้งานคุ้มเกินราคามากมีน้องติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย
เริ่มด้วยน้ำตบ ตามด้วยเซรั่ม จบด้วยเจลครีม
เดี๋ยว หยุดครั้งที่สองเธอจะทำอะไร
ไปจ่ายตังค์มาสิ เอามา
ถ้าไปกดสั่งในตะกร้า TikTok ช่องอนาช็อปบึงกาฬนะ เซตมอยเจอไรเซอร์หกซองเนี้ยเหลือแค่สองร้อยสามสิบบาท ลดไปตั้งยี่สิบสี่บาทแน่
เหรอ อ่ะ งั้นเก็บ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 ไปสั่งดีกว่า
จะทำอะไร
จะสั่งใน ติ๊กต็อก ไง เอาโทรศัพท์มา
ออกไปสั่งข้างนอก เดี๋ยวพี่เจ้าของร้านเขาจะเคือง
ร้อยเก้าเก้าจ้ะ
สแกนจ่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้าขอดูสลิปหน่อยค่ะ
ก็โอนไปแล้วจะดูอะไรอีก
ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
โอ๊ย เนี่ยโอนแล้วเนี่ย
โอ้ยยังไม่กดยืนยันเลยค่ะลูกค้า
จะมากดยืนยันอะไร ฉันไปโอนที่ร้านอื่นก็โอนแบบนี้แหละ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
ถ้าไม่กดยืนยัน มันก็ถือว่าโอนไม่สำเร็จ เงินก็ไม่เข้าบัญชีร้านนะคะ
เรื่องมากจริงเลย เท่าไหร่เดี๋ยวโอนให้ใหม่ อ่ะ ยืนยันแล้ว เงินเข้าบัญชีหรือยัง เรื่องมากไปซื้อที่อื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
สแกนจ่ายนะคะ ไม่ใส่ถุง เรียบร้อยค่ะร้อยเก้าเก้า
เดี๋ยวน้องพี่ขอดูสลิปหน่อยค่ะ อ๋อ น้องยอดตรงนะ แต่ว่าไม่ใช่บัญชีร้าน น้องโอนให้ใคร
โอ้จริงด้วย สงสัยหนูกดผิด เดี๋ยวโอนให้ใหม่นะคะ
โอนนี่มันปัญหาเยอะจริงๆ เก็บเก็บเก็บไม่รับละ
สแกนจ่ายนะคะ
ไม่รับโอนค่ะ รับเฉพาะเงินสด
ฮะ แล้วหนูจะจ่ายยังไงอะคะพี่ หนูไม่มีเงินสดสักบาทเลย
ธนาคารอยู่นู่นค่ะ ไปกดมาก่อนเลย
ป้า นี่มันสมัยไหนแล้วคะ ร้านไหนเขาก็รับโอนกันทั้งนั้น
อืม ก็เรื่องของร้านอื่นสิ
ถ้าโอนไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ หนูไม่มีเงินสด
ให้โอนก็ยาก ไม่ให้โอนยังยุ่งยากอีก
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไร
น้อง อย่าเล่นบิ๊กอายนะคะ เดี๋ยวมันแตก
มาเมียว อย่าดื้อเด้อ
ว้าว ฮะ โอ๊ย น้องเนี่ย
มาเมียว มาเมียว ดื้อเด้อ
สวยมาก
น้องคนนั้นไปไหนแล้ว ไปพังอะไรอีกเนาะ
หุยหล่อมาก ปากซีดไป ทาลิปหน่อยนะ
น้องทำอะไรนะ
หนูแต่งหน้าค่ะ
ลูกค้าคะ ช่วยดูลูกหน่อยได้ไหมคะ น้องดื้อมากเลย
ไปกลับ ไม่ต้องมาซื้ออีกแล้วร้านเนี้ย
บี บี สูตรที่เหมาะสำหรับผิวเป็นสิวและผิวแพ้ง่าย เนื้อ บี บี นุ่มละมุนมากเกลี่ยง่ายไม่อุดตันผิว เนื้อสัมผัสบางเบาทาแล้วไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ และยังช่วยปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ เขาเป็น บี บี ผสมคอนซีลเลอร์ช่วยปกปิดสิวและรอยสิว เบลอรูขุมขนให้เรียบเนียน และยังคุมมันได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีส่วนผสมของกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มีน้ำหอมและไม่มีสเตียรอยด์คนที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายต้องเหมาะกับ บี บี Clear Note ตัวนี้เลยจ้า ซี ซี ครีมไฮยาปกปิดริ้วรอยฝ้ากระได้เนียนกริบมีส่วนผสมของไฮยาลูรอน แปด ชนิด ช่วยเติมความชุ่มชื้น เนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวไม่เป็นคราบ ช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ผิวก็ฉ่ำเด้งแบบสุขภาพดีดูเป็นธรรมชาติไม่หนาไม่โบ๊ะและยังปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกข้างที่ทาผิวดูเนียนใสขึ้นมากเลยทุกคนบอกแล้วว่าของเขามันดีจริง ราคาแค่ซองละ สามสิบ บาท เทียบกับคุณภาพมันเกินคุ้มมากรองพื้นที่ปกปิดดีบางเบา แต่เป็นธรรมชาติมันมีจริง ๆ นะทุกคน วันนี้มี primer ตัวใหม่มาแนะนำด้วยแหละ ซี ซี Primer ของ Merrezca มีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวก เนื้อครีมเป็นสีเขียวอ่อน ใครที่มีปัญหาผิวแห้ง รูขุมขนกว้าง แต่งหน้าไม่ติด เขาก็จะช่วยเบลอรูขุมขนปรับผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ เนื้อครีมของเขาคือเกลี่ยง่ายมาก พอทาแล้วมันเนียนเข้าไปกับผิวเลย ปกปิดและเบลอรูขุมขนได้ดี คุมมันทั้งวัน คนเป็นสิวก็ใช้ได้นะไม่อุดตันผิว และผิวมันเนียนแบบชุ่มชื้นขึ้นด้วย คือได้งานผิวแบบดีสุดๆ ซี ซี Primer Merrezca ช่วยล็อกเมคอัพให้ติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ เห็นว่า Cathy Doll เขามี ซี ซี ตัวใหม่เป็น ซี ซี ครีมผสมไฮยา